โอ้มีอาการแปลกๆอย่างที่ลือทายไว้ไม่มีผิดเลยอ่ะ โอ้ใจคอไม่ดีจริงๆนะอาสิงแสโอ้มันไม่ดีเองอะที่ไม่เชื่อลือช่วยผัวโอ้หน่อยได้ไหมให้คำแนะนำดีๆกับอัวหน่อยนะอาสิงแส
ได้ มันจะไปยากอะไรซอ หรือก็เลิกกับผัวหรือซะสิ้นเรื่องสิ้นราว
แต่อัวไม่อยากเลิกกับอี
ถ้าลือไม่เลิกกับผัวลือนะ ผัวลือ ตายห่าสถานเดียว ฮะ ไอ้เรื่องง่ายๆแค่นี้ ลือยังไม่เข้าใจหรือไงวะซอ
แต่ว่า ขาดอีไม่ได้จริงๆ ตลอด7 ปีที่อยู่ด้วยกันมา อัวอยากเห็นหน้าอีตลอดทุกวัน อัวอยากทำกับข้าวให้อีกินทุกเช้า อยากคุยกับอีบ่อยๆ ถึงแม้ว่า ตอนนี้ บริษัทของอีจะยุ่ง ต้องประชุม